ประมวลภาพงานแต่ง ขนมหวาน KPN กับเจ้าบ่าวนักธุรกิจหล่อตะลึง ใช้ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการไปอีกคู่สำหรับคู่รัก ขนมหวาน รับนอนวิน ลิมปอวิวธีรานนท์หรือขนมหวาน KPN น้องสาวจอขนมจีน กอลูมาศและแฟนหนุ่มนักธุรกิจโปรไฟล์ดี ภูเขา ชวพัฒน์สร้อยสิริ ที่เมื่อวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 66 ที่ผ่านมา ทั้งคู่ควงแขนเข้าพิธีแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดชื่นมื่น ครอบครัวและเพื่อนพี่น้องทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยาน วันนี้เราได้รวบรวมบรรยากาศงานแต่งของพวกเขามาให้ชมกัน ที่มาในแฮชแท็กเบอร์ PKW 160223 และสาวขนมหวานได้รวบรวมโมเมนต์อดอุ่นชื่นมื่นนี้ไว้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแอปนำวานบอกเลยค่ะว่าสวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆ และหลายคอนก ไม้เตกรู้ต่างชมเจ้าบ่าวที่หล่อตะลึงสุดๆไปเลย ไม่รอช้า ไปชมภาพงานแต่งของทั้งคู่กันเลยค่ะ ทางทีมงานทีนี .com ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ